Area Football พื้นที่นี้มีแต่ฟุตบอล เรามี สิบ ประตูสุดสวยของหม่อมเหยินหลุยส์ ซัวเรซมาฝากกัน ประตูที่ สิบ ครับ ตอนอยู่กับบาร์เซโลนาครับ ยิงใส่เรอัลโซเซดัดครับ ดูประตูของหลุยส์ ซัวเรซนะครับ วิ่งมาแล้วก็ปั่นยกลูกนี้เข้าประตูไป ส่วนประตูนี้ครับ หันหลังแล้วก็ตวัดข้ามหัวเข้าประตูไปครับ ตอนอยู่กับอาแจ็คในปี สองพันสิบ นะครับ อีกหนึ่งประตูครับนี่ตอนอยู่อาแจ็คทำได้อยู่กับบาร์เซโลนาก็ทำได้นะครับ ยิงใส่เซบีย่าในปี สองพันสิบเก้า และประตูนี้ครึ่งสนามครับ ลูกยิงไกล ลูกยิงไกลตอนอยู่กับลิเวอร์พูลใส่นอริชในปี สองพันสิบสอง นะครับ กลายเป็นประตูสวยๆครับของหม่อมเหยินหลุยส์ ซัวเรซ ประตูที่ หก ครับในปี สองพันสิบห้า ครับ ยิงใส่เปแอสเช ดูแล้วกันครับ หลุดมาแล้วยิงแบบนี้ครับ นี่คือกองหน้าที่ครบเครื่องจริงๆนะครับ ส่วนประตูนี้ยิงใส่อินเตอร์ในปี สองพันสิบเก้า ไม่ต้องจับแล้วครับ เอี้ยวตัววัลเล่นะครับ ร้อยลูกครับ จะทำได้สักครั้งหนึ่งครับ แต่ว่าระดับหลุยส์ ซัวเรซ มันก็มีประตูสวยๆแบบนี้ให้ได้ดูบ่อยๆ แล้วลูกนี้ก็ขึ้นฟาดครับ ยิงใส่เลบันเต้ในปี สองพันสิบห้า ครับ สวยจริงจำจริงครับ ดู โอ้โห ฟาดสวนทางไป แต่ลูกนี้ยิงใส่อาร์เซนอลครับ มาขึ้นท่าดีดยังแจ่มเลยครับ หลุยส์ ซัวเรซ ต้องยิงให้หายแค้นหน่อยครับ ตอนนั้นอาร์เซนอลซื้อเขานะครับ สี่สิบ ล้านปอนด์บวกอีกหนึ่งปอนด์นะครับ ตามเงื่อนไขที่ลิเวอร์พูลตั้งไว้ ซัวเรซไม่ได้ย้ายแล้วนี่ครับ นี่ ยิงแบบนี้นะครับ ทีมไหนๆก็อยากจะได้ซัวเรซครับ ยิงใส่นอริช อ่า ระยะกลางสนามแบบนี้ ซัวเรซชอบจริงๆครับ ยิงใส่นกขมิ้นเหลืองอ่อนนะครับ และประตูสุดสวยอันดับที่หนึ่งครับ ยิงใส่มายอร์ก้านะครับ ดูซัวเรซทำยังไง ตอกส้นครับ โอ้โห ผู้รักษาประตูแล้วก็แนวรับ งงครับ เจอพี่หม่อมเหยิน ยิงลูกนี้เข้าไปครับ สั่นสะเทือนประวัติศาสตร์การยิงประตูครับ คือยิงยังไงก็เข้าครับสำหรับหลุยส์ ซัวเรซ และนี่คือ สิบ ประตูสุดสวยของหลุยส์ ซัวเรซ อย่าลืม Subscribe กับคอมเมนต์ หรืออยากชมคลิปอะไรต่อไป ก็บอกกันมาได้เลยที่เม้นต์ด้านล่าง
ก่อนเธอจะเทฉันขอเยเธอหน่อย แล้วฉันจะปล่อยให้เธอไปกับเขา ก่อนเธอจะเทฉันขอเยเธอเบาๆ